โอกาส ความหวัง การรอคอย สันติสุข กลับคืนมาอีกครั้ง พบกับข่าวสารความเคลื่อนไหวในรายการใต้สันติสุข
ใต้สันติสุข
บินลาบินมา บินเรื่อยมา เล่นลม ชื่นชมธรรมชาติอันที่งามสะอาดตา
เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ตามแนวคิด ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่เมืองต้นแบบ สามเหลี่ยม มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการใต้สันติสุขนะคะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะส่งกระจายเสียงด้วยระบบ FM ความถี่ 102.25 MHz นะคะดิฉันดีเจเล็กค่ะเฉลียวอินยิ้มทำหน้าที่ดำเนินรายการนะคะท่านผอ.อรวินบุตรวงศ์นะคะผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรีควบคุมการผลิตรายการค่ะในช่วงของปีนี้ค่ะเรื่องของนโยบายต่างๆของรัฐบาลในการที่จะแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะในการที่จะน้อมนำหลักแนวพระราชดำริเข้าใจเข้าถึงพัฒนาแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็โครงการในพระราชดำริต่างๆเนี่ยไปใช้ในการพัฒนาพื้นที่แล้วก็คุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะตลอดจนแผนงานและก็โครงการต่างๆที่เป็นข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีที่ต้องการช่วยเหลือ ในส่วนของผู้ที่มีความคิดเห็นต่างนะคะให้กลับเข้ามาสู่สังคมแนวทางสันติได้นะคะมีโครงการพาคนกลับบ้านให้กลับมามีชีวิตตามปกติสุขและก็ปลอดภัยนะคะรวมทั้งเรื่องของการขับเคลื่อนโครงการเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะคะซึ่งก็เป็นการต่อยอดในห้วงของปี 2560 ถึง 2563 ค่ะการพัฒนาเศรษฐกิจและก็สังคมจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะใน3พื้นที่ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสแล้วก็อำเภอเบตงจังหวัดยะลาด้วยนะคะรวมทั้งประเด็นยุทธศาสตร์ต่างๆก็จะนำเสนอในผ่านรายการของเราแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะต้องการให้พี่น้องประชาชนในหลายๆพื้นที่ทราบความเคลื่อนไหวแล้วก็รวมพลังที่สำคัญที่สุดนะคะในการที่จะช่วยกันสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นนั่นก็คือเรื่องของแนวคิดที่ถูกต้องเกี่ยวกับวิถีชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะรวมทั้งหลักคำสอนทางศาสนานะคะซึ่งถือว่าเป็นอัตลักษณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้การดำรงชีวิตความเป็นอยู่ซึ่งถือว่าเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่มีความแตกต่างแต่ว่าสามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะนี่คือเรื่องราวดีๆที่มีในพื้นที่ภาคใต้อีกเยอะแยะเลยทีเดียวนะคะสิ่งสำคัญที่สุดจะเป็นการนำเสนอเรื่องราวที่เป็นจริงนะคะพี่น้องประชาชนได้รับทราบข้อมูลต่างๆนะคะซึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาดูนะคะว่าในส่วนของภาครัฐนะคะมีโครงการดีๆอะไรบ้างในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พักสักครู่ค่ะ
เมื่อเราเจอกัน เจอกันแค่ครั้งเดียว ก็ผูกพันเหมือนใกล้ชิดมานาน บอกไม่ถูกว่าทำไม หรือเราจะเคยได้เจอกันชาติก่อน ต่างใจตรงกัน มองตาก็เข้าใจ แต่คงเป็นเพียง ได้แค่มองตา อยากจะกอดเก็บเธอไว้ แต่พบกันเมื่อสาย ไม่อยากจะแย่งใคร น่าจะเจอกันมาตั้งนาน ก่อนที่เธอจะเป็นของใคร อยากให้มันมีปาฏิหาริย์ให้ตัวฉันย้อนเวลากลับไป จะไม่ยอมให้เราคลาดกันฉันคงจะพบรักเธอก่อนใคร มันน่าเสียดาย น่าจะเจอกันมาตั้งนาน ก่อนที่เธอจะเป็นของใคร อยากให้มันมีปาฏิหาริย์ให้ตัวฉันย้อนเวลากลับไป จะไม่ยอมให้เราคลาดกันฉันคงจะพบรักเธอก่อนใคร พบกันสายไป มันน่าเสียดาย ปาฏิหาริย์ไม่มีจริง ต่างใจตรงกัน มองตาก็เข้าใจ แต่คงเป็นเพียง ได้แค่มองตา อยากจะกอดเก็บเธอไว้ แต่พบกันเมื่อสาย ไม่อยากจะแย่งใคร น่าจะเจอกันมาตั้งนาน ก่อนที่เธอจะเป็น ของใคร อยากให้มันมีปาฏิหาริย์ให้ตัวฉันย้อนเวลากลับไป จะไม่ยอมให้เราคลาดกันฉันคงจะพบรักเธอก่อนใคร มันน่าเสียดาย น่าจะเจอกันมาตั้งนานก่อนที่เธอจะเป็นของใคร อยากให้มันมีปาฏิหาริย์ให้ตัวฉันย้อนเวลากลับไป จะไม่ยอมให้เราคลาดกันฉันคงจะพบรักเธอก่อนใคร พบกันสายไป มันน่าเสียดาย ปาฏิหาริย์ไม่มีจริง
ร่วมคิด ร่วมแก้ปัญหา ร่วมพัฒนาจังหวัดชายแดนใต้ เข้าใจเข้าถึงพัฒนา ด้วยปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่คงความเป็นอัตลักษณ์วิถี สร้างเศรษฐกิจดีมีสุขและปลอดภัย สังคมใต้คืนสันติสุข สู่เมืองต้นแบบ สามเหลี่ยมมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน
สื่อสารสร้างความเข้าใจสู่การพัฒนาชายแดนใต้กับกรมประชาสัมพันธ์ ตอนคืนคนดีสู่สังคม การดำเนินโครงการเกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ที่ผ่านการบำบัดรักษา และฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ถือเป็นวาระเร่งด่วนและเป็นวาระแห่งชาติที่ต้องป้องกัน ปราบปราม และบำบัดฟื้นฟูผู้เสพไปพร้อมๆกัน ไซมี หนึ่งในผู้ที่เคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ได้เล่าชีวิตในบ้านปุลารายา ชุมชนกาเลตาแป จังหวัดนราธิวาส ซึ่งเป็นสถานที่ช่วยเหลือสงเคราะห์ ฝึกอบรม ให้ความรู้ทักษะอาชีพแก่ผู้กระทำผิดที่อยู่ในระบบคุมประพฤติ
ได้เข้ามาอยู่กับเพื่อน ที่เคยจะทำผิดมาเหมือนกันกับเราแล้วก็ได้ปรับตัวเพื่อเข้ากับชีวิตสังคมข้างนอก แล้วก็ได้มีโอกาส ฝึกอาชีพในบ้านปุรารายอที่เจ้าหน้าที่กรมประพฤติได้นำ เข้ามาอบรมให้ความรู้กับพวกผมเข้าไปอบรมเรื่องการเชื่อมโลหะพอเราได้ อบรมเสร็จผมก็ได้ มีอาชีพอยู่กับตัวคิดว่าผมจะสานต่อแล้วก็กลับไปพัฒนาเป็นอาชีพหลักใน ครอบครัวของผมผมก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ผมได้เข้ามาอยู่ที่นี่แล้วก็ได้ปรับตัวเพื่อเข้ากับ ชีวิตสังคมข้างนอก
สิ่งที่ภาครัฐตระหนักอยู่เสมอคือการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้เกิดทักษะในการประกอบอาชีพ ถือเป็นการติดอาวุธให้ผู้ที่เคยหลงผิด มีความเชื่อมั่นและกลับคืนสู่สังคมเพื่อสร้างชีวิตใหม่ให้ตนเองและครอบครัว ดังที่คุณต่วนนะอัลยุฟรี รักษาการผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนราธิวาส ที่เชื่อมั่นว่าผู้ผ่านการฟื้นฟูสมรรถภาพ จะสามารถนำความรู้และทักษะต่างๆ ไปใช้ในการประกอบอาชีพ และยืนอยู่บนเส้นทางแห่งความถูกต้อง
เชื่อว่าในระหว่างที่น้องๆสมาชิกอยู่ที่บ้านนี้นะคะทางสำนักงานได้จัดกิจกรรม อบรมให้ความรู้และฝึกอาชีพต่างๆให้น้อง และเชื่อว่าน้องสามารถที่จะ นำความรู้แล้วก็ทักษะต่างๆที่ผ่านจากการฝึกอาชีพนำไปใช้ ไปประกอบอาชีพในอนาคตของตัวเองนะคะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของน้องๆและจะไม่หวนกลับไปกระทำผิดซ้ำอีกแล้วค่ะ
หลายครั้งที่ผู้กระทำผิดถูกตีตราและถูกผลักออกจากสังคม หากแต่เมื่อพวกเขาเหล่านั้นสามารถพัฒนาฝีมือและได้รับการส่งเสริมอาชีพ ในระหว่างการบำบัดรักษายาเสพติด ถือเป็นการเปิดโอกาสที่ยิ่งใหญ่ ให้พวกเขากลับคืนสู่สังคม สร้างอาชีพ สร้างรายได้ และสร้างคุณค่าให้ตัวเองขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์
ค่ะท่านผู้ฟังกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการใต้สันติสุขนะคะสุพรรณบุรี FM 102.25 MHz กับดิฉันดิจิเล็กเช่นเดิมนะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะได้ฟังสารคดีพิเศษไปแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ การทำความดีนะคะการคืนคนดีสู่สังคมนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยทีเดียวนะคะส่งต่อค่ะกันที่เรื่องราวของ การขับเคลื่อนโครงการเศรษฐกิจพอเพียงเรียนรู้สู้โควิด -19 ในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน 15 แห่งนะคะเพื่อที่จะขับเคลื่อนและก็พัฒนาพื้นที่ให้เป็นแหล่งอาหารของชุมชนยามวิกฤตด้วยนะคะศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าสอบต.ค่ะโดยกองประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและกิจการพิเศษขับเคลื่อนโครงการเศรษฐกิจพอเพียงเรียนรู้ตามวิถี ตำรวจตระเวนชายแดน สู้ภัยโควิด -19 ประจำปีงบประมาณ 2564 นะคะซึ่งโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 43 แล้วก็ 44 จำนวน 15 แห่งในพื้นที่ ยะลา ปัตตานี นราธิวาส แล้วก็4อำเภอของจังหวัดสงขลานะคะสำหรับการดำเนินงานของสบตเนี่ยก็มีการรวมกับกลุ่มศิษย์เก่าโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนผู้ปกครองตลอดจนประชาชนที่ว่างงานร่วมกันทำการเกษตรเพื่อการบริโภคนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดปลูกพืชผักสวนครัวซึ่งมีโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเป็นศูนย์ให้บริการความรู้และแนะนำการทำการเกษตรที่ถูกต้องทั้งนี้เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และสร้างอาชีพให้มีรายได้ลดรายจ่ายและก็สามารถพึ่งพาตนเองได้รวมถึงเป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนพัฒนาพื้นที่ให้เป็นแหล่งผลิตอาหารสำหรับชุมชนแล้วก็นำไปสู่การขยายผล จากทฤษฎีแนวคิดไปสู่การปฏิบัติสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตให้มั่นคงในยามวิกฤตนะคะโดยนายประเวศ หมีดเซนผู้อำนวยการกองประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและกิจการพิเศษสอบต.ก็เปิดเผยนะคะว่าการขับเคลื่อนโครงการในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนซึ่งเป็นโรงเรียนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารและก็พื้นที่ห่างไกลสอบต.เนี่ยก็มีเป้าหมายหลักนั่นก็คือการพัฒนาและก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในทุกมิติให้สามารถช่วยเหลือตนเองท่ามกลางวิกฤตของโรคระบาดที่จะเกิดขึ้นโดยสอบต.ก็จะเป็นหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่เพื่อทำให้ประชาชนมีกินมีใช้บนหลักพื้นฐานปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและก็นำมาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตต่อไปนะคะ ส่วนทางด้านของพันตำรวจโทอดัมขุนจันทร์ครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านป่าโจ แม่เลาะ อำเภอทานโตจังหวัดยะลาก็กล่าวถึงการขับเคลื่อนในโครงการนี้ว่ารู้สึกดีใจและก็ปลาบปลื้มแทนนักเรียนรวมถึงผู้ปกครองในพื้นที่สอบต.ที่ได้มีการขับเคลื่อนโครงการดีๆลักษณะเช่นนี้ทำให้ประชาชนมีกินมีใช้สามารถพึ่งพาตนเองได้ซึ่งปัญหาจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นั้นเราทุกคนต้องปรับเปลี่ยนวิถีในการใช้ชีวิตให้เหมาะสมกับสถานการณ์โดยเฉพาะการลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปโครงการนี้ก็ทำให้ประชาชนหันมาดำเนินชีวิตอย่างพอเพียงมากขึ้นนะคะนอกจากนี้ในส่วนของการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในห่วงที่อยู่ในสถานการณ์ของโควิด -19 เนี่ยวิทยากรผู้ใช้ภาษาไทยที่สบต.ก็สนับสนุนโรงเรียนนะคะมีการจัดการเรียนการสอนแบบ on hand นะคะซึ่งก็เป็นการเดินทางไปแจกเอกสารใบงานให้กับนักเรียนที่บ้านเพื่อปรับให้เข้ากับสถานการณ์และก็สิ่งแวดล้อมด้วยรวมถึงนักเรียนเองก็จะได้เข้าถึงการเรียนการสอนได้มากที่สุดนะคะอย่างไรก็ตามค่ะการเสวนาในครั้งนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ให้ประชาชนในและก็นอกพื้นที่ต่างเข้าใจและก็รับทราบทิศทางการพัฒนามากขึ้นโดยเฉพาะการพัฒนาในวันนี้และก็ในอนาคตนะคะส่งต่ออีกหนึ่งเรื่องค่ะสบต.ร่วมติดตามเร่งรัดการปฏิรูปประเทศนะคะตามยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคง รองศาสตราจารย์ดร.บดินทร์รัศมีเทศรองเลขาธิการสอบต.จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ร่วมประชุมติดตามเสนอแนะเร่งรัดการปฏิรูปประเทศและก็การจัดทำดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงที่ห้องประชุมกรรมาธิการหมายเลข 405 อาคารรัฐสภากรุงเทพมหานครนะคะก็มีพลเอกวรพงษ์สง่าเนตรประธานคณะอนุกรรมาธิการเป็นประธานการประชุมพร้อมด้วยผู้แทนจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้ากองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องของการประชุมแบบ Kiso Webex Meeting นะคะสำหรับการหารือในครั้งนี้ในที่ประชุมก็ได้มีการพิจารณาแนวทางการขับเคลื่อนผลสัมฤทธิ์ที่คาดหวังของแผนป้องกันและก็แก้ไขความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะก็มีการชี้แจงเกี่ยวกับระบบการบูรณาการเชื่อมโยงการใช้ข้อมูลข่าวกรองในจังหวัดชายแดนภาคใต้การควบคุมทรัพยากรที่มีผลกระทบสามารถยอมรับความแตกต่างทั้งชาติพันธุ์ศาสนาความคิดและก็ความเชื่อได้อย่างสงบสุขนะคะการพิจารณาแนวทางการขับเคลื่อนผลสัมฤทธิ์ที่คาดหวังของแผนการพัฒนาระบบงานข่าวกรองแบบบูรณาการซึ่งได้มีการพัฒนาระบบงานข่าวกรองแบบบูรณาการในปี 2565 นะคะมีแผนงานโครงการและกิจกรรมก็คือการพัฒนาระบบฐานข้อมูลด้านการข่าวระยะที่ 4 การเสริมสร้างประสิทธิภาพงานข่าวกรองด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์และก็จัดตั้งและก็พัฒนาศูนย์ปฏิบัติการความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์การเสริมสร้างความร่วมมือด้านการข่าวทุกภาคส่วนและก็การจัดตั้งศูนย์อนาคตศึกษานอกจากนี้ยังได้มีการพิจารณาแนวทางการขับเคลื่อนผลสัมฤทธิ์ที่คาดหวังของแผนบูรณาการข้อมูลด้านความมั่นคงซึ่งจัดทำฐานข้อมูลแล้วก็พัฒนาระบบข้อมูลนะคะด้านความมั่นคงพร้อมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพการแลกเปลี่ยนเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงานเพื่อให้มีข้อมูลที่สามารถนำไปสนับสนุนกลไกในการตัดสินใจเพื่อแก้ปัญหาความมั่นคงระดับชาตินะคะทั้งนี้สมช.ก็จะได้มีการถอดบทเรียนและก็ข้อเสนอแนะ ต่างๆให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะมีการเตรียมการปรับแผนให้สามารถรองรับภัยพิบัติขนาดใหญ่หรือว่าโรคระบาดรวมถึงโรคอุบัติใหม่ที่อาจจะกลายเป็นภัยกับความมั่นคงได้นะคะโดยข้อเสนอแนะดังกล่าวเนี่ยจะทำเป็นหนังสือเพื่อนำเสนอในโอกาสต่อไปนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะท่านผู้ฟังที่เราทุกคนทุกฝ่ายต้องช่วยกันในการพัฒนาศักยภาพทุกๆด้านค่ะส่งต่อกันที่เรื่องราวของการท่องเที่ยวกันบ้างในยุคของสถานการณ์โควิดค่ะท่านผู้ฟังบางกล่ำค่ะขานรับนโยบายรัฐบาลเปิดบ้านต้อนรับนักท่องเที่ยวฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 เน้นปลอดภัยใกล้ชิดธรรมชาติค่ะทางด้านของผู้ใหญ่บ้านบางยีนะคะนายนิมิตหลวงชนาค่ะก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าเพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนแล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจฐานรากที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 นะคะแล้วก็ ขานรับนโยบายรัฐบาลชุมชนบางยีเป็นที่ตั้งของตลาดน้ำบางกล่ำ 3D นะคะก็มีการเปิดการท่องเที่ยวทางน้ำแบบ New Normal ขึ้นตั้งแต่วันที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะภายใต้แนวคิดเที่ยวบางกล่ำชุ่มฉ่ำใจเที่ยวปลอดภัยใกล้ชิดธรรมชาตินะคะก็เรียนเชิญท่านผู้ฟังท่านที่สนใจนะคะอยากจะมาท่องเที่ยวก็เสาร์อาทิตย์เริ่มตั้งแต่ 6 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะคะก็จะให้บริการเรือคายักแล้วก็จักรยานน้ำบริเวณลานประติมากรรมนกกระยางท่าน้ำ3มิติบางยีในอัตราชั่วโมงละ 40 บาทแล้วก็ยังให้บริการเรือนำเที่ยวชนิดมีหลังคาพร้อมชูชีพนั่งได้10ท่านนะคะนำเที่ยวคลองบางกล่ำซึ่งเป็นคลองสวยน้ำใสต้นแบบของจังหวัดสงขลาเชื่อมต่อไปยังคลองร1แล้วก็ทะเลสาบสงขลาตลอดเส้นทางนักท่องเที่ยวก็จะได้ชมวิวทิวทัศน์สวยงามรวมทั้งสวนผักบางเหลียง แล้วก็นกน้ำนานาชนิดสัมผัสวิถีชีวิตชาวประมงอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะโดยคิดค่าบริการเพียงเที่ยวละ700 บาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะใช้บริการในวันธรรมดาติดต่อนัดหมายล่วงหน้าได้ที่หมายเลขโทรศัพท์084 968 8161 นะคะแล้วก็095 015 4150 นะคะแล้วก็080 8 718 0211 ค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อยากจะให้นำเที่ยวนะคะโดยนางสาวอรัญญารักเมืองประธานวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบางกล่ำควนเนียงก็กล่าวนะคะว่านอกจากการละเล่นการท่องเที่ยวทางน้ำแล้วเนี่ยทางวิสาหกิจชุมชนก็ยังมีบริการนำเที่ยวเป็นหมู่คณะ การตั้งแคมป์ริมน้ำการท่องเที่ยวเชิงนิเวศเกษตรวัฒนธรรมเรียนรู้ดูงานในพื้นที่เชื่อมต่อของอำเภอบางกล่ำและก็ควนเนียงด้วยนะคะที่เรียกว่าขอบเนียงเคียงบางอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางนะคะรวมทั้งการชิมอาหารพื้นบ้านปิ้งย่างเมนูสุขภาพอาหารทะเลสดๆจากทะเลสาบสงขลาสเต็กพิซซ่าชาบูกาแฟสดน้ำผลไม้สดจากไร่ด้วยนะคะฝากไว้นะคะตลาดท่องเที่ยวตลาดน้ำบางกล่ำ 3D มีให้คุณได้เที่ยวนะคะ ในภาคใต้ยังมีสิ่งดีๆอะไรอีกมากมายเลยนะคะที่เราสามารถไปเที่ยวกันได้ค่ะค่ะท่านผู้ฟังคะวันนี้ช่วงของรายการใต้สันติสุขหมดเวลาลงแล้วนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับฟังค่ะเจอได้ใหม่ในครั้งหน้าลาไปก่อนแล้วสวัสดีจ้า
บอกหน่อยได้ไหม บอกหน่อยได้ไหม บอกหน่อยทำไมฟ้าจึงมืดไปเหมือนใจมืดมน บอกหน่อยได้ไหม เหตุใดเมฆฝน จึงครวญครางดังคนช้ำใจเรื่อยไป ทุกครา บอกหน่อยได้ไหม บอกหน่อยได้ไหม บอกหน่อยทำไมฝนจึงหลั่งไหลคล้ายดังน้ำตา เจ็บปวดสิ่งใด บอกหน่อยเถิดนา ลมพัดพาน้ำตาฟ้ามาจากไหน หรือแสงตะวันได้พลันจากลาฟ้าจึงมืดไป เหมือนรักจากไกลแล้วไม่กลับคืนฉันยืนเดียวดาย ยามฝนพรำครั้งใด มองคล้ายดังน้ำตา เตือนว่าเธอร้างลาฉันไปหัวใจร้าวราน บอกหน่อยได้ไหม บอกหน่อยได้ไหม บอกหน่อยทำไมฉันทำอะไรให้เธอเลิกรา บอกหน่อยได้ไหม บอกหน่อยเถิดนา คืนรักคืนเวลาฉันมาได้ไหม บอกหน่อยได้ไหม บอกหน่อยได้ไหม บอกหน่อยทำไมฝนจึงหลั่งไหลคล้ายดังน้ำตา เจ็บปวดสิ่งใด บอกหน่อยเถิดนา ลมพัดพาน้ำตาฟ้ามาจากไหน หรือแสงตะวันได้พลันจากลาฟ้าจึงมืดไป เหมือนรักจากไกลแล้วไม่กลับคืนฉันยืนเดียวดาย ยามฝนพรำครั้งใด มองคล้ายดังน้ำตา เตือนว่าเธอร้างลาฉันไปหัวใจร้าวราน บอกหน่อยได้ไหม บอกหน่อยได้ไหม บอกหน่อยทำไมฉันทำอะไรให้เธอเลิกรา บอกหน่อยได้ไหม บอกหน่อยเถิดนา คืนรักคืนเวลาฉันมาได้ไหม